สวัสดีครับพบกับNichadaShopกันอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาคายักไปตกปลากันที่ไหน ติดตามชมกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางร้านด้วยครับ ยังไงแล้วเราไปชมกันได้เลย อ๋ออีกหนึ่งเรื่องที่ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ ขยะที่พาลงไป ทะเลกันแล้ว ทานเสร็จพากลับกันมาด้วยนะครับ เพื่อธรรมชาติที่สวยงามของเราด้วย
<laughs> โดนด้วยเหรอ โดนเหมือนกัน <laughs> ว้าสองลำคู่วันนี้ผงแดงเว้ย รอบนี้ อันนี้ก็สาก <laughs> ระวังเชือกเลย รอบนี้กระพงแดง <laughs> รอบนี้กระพงแดง บอกแล้วว่าต้องไปถอยเหยื่อที่ร้านแล้วนะ <laughs> เราทำให้คุณดูแล้ว <laughs> เต็มไอ้วันนี้ เก๋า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 
ยังขุดมาได้
ดำลึกดำลึกตัวนี้ดำลึก สนสนใจมีขายครับตัวร้อยแปดสิบที่ร้าน ไม่แต่กินดีจริงผมใช้เหยื่อนี้อยู่
นะ
อืมผมใช้เหยื่อนี้เหยื่อเดียวเลย
สงสัยต้องแวะไปอุดหนุนแล้วมึง
เนี่ยเหยื่อนัดโค้ด
ยกลาวยกลาว
นัดนัดโค้ดครับเก๋าดอกดำ
หายากนะ
หายากด้วยนึ่งอร่อย โอ้สามสายพันธุ์เลยเว้ย กำลังบอกบอกพี่ก้าพอดีว่าเออได้เก๋าไซส์จานพวกเนี้ยได้บ่อย มาเลย นั่นไป เดือดร้อนวาซาบิที่บ้านอีก เขาลงอ้วนหรอวะ ลงเลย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 เลย ก้อนมันเริ่มเลยว่ะ ลมยังลงอยู่มั้ง
ครับยังไงเราขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
น่าจะเก๋า
ลมแรงมากไม่ไหวเลย ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ไว้ไม่เอา